คอยกวนอยากให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ
มาแล้วครับตอนนี้
อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวนะไปน่ารักที่อื่นเลยไปตอนนี้ฉันไม่อยากมีใคร จบเพลงนี้ค่อยคุยกันใหม่กันแล้วกัน
นักแสดงระวังฟันเฉาะกันด้วยนะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าเล่นอะไรกันอ่ะเหมือนเด็กเลย
ถือ ถือไม้มันก็ตะโกนเอา
อ๋อจ้าแม่จ้าเล่นอะไรกันอ่ะ
โอ้ไม่ได้เล่นหรอกลูก
เนี่ยแม่กำลังหาปลาให้กินอยู่เลยอ่ะเต็มเลยอ่ะปลา
กำลังหาปลาให้กิน
ปลาอะไรเหรอแม่ถ้าอย่างแม่นะต้องปลา
ปลาอะไรอ่ะลูก
ปลาแรด
ว้าย ปลาแรด
เออมาถามพ่อมาสิพ่อก็เตรียมมาเหมือนกันนะ
ปลาอะไรเหรอพ่อ
ของพ่อเป็นปลาขี้ตกใจ
ปลาอะไรล่ะ
อ๋อปลาขี้ตกใจอ๋อเออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถามพ่อต่อเหรอ
ทำไมอ่ะ
ปลาอะไรอ่ะปลาขี้ตกใจ
แล้วปลาพ่อปลาอะไรอ่ะ
อ๋อของพ่อเป็นปลาขี้ตกใจ
ปลาซิวเอา
ปลาอะไรวะ
ปลาสวาย
เฮ้ยตกใจมากเลย
คิดว่าปลาซิวเอา
เนี่ยมาดูปลาแม่ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีใครถามเลย
คือพ่อไปเล่นตรงนู้นไปจะคุยกับอ้าย ปลาแม่เป็นปลาที่ชอบร้องเพลง
อืม
คือ ปลาดูดีดูปั๊บปลาดาดาดับฮูวีฮูวีฮูวีฮู ปลา
ปลาชอบร้องเพลงคิดว่าปลามี่
ปลาบือปลา โอ้ย
ที่แต่ปั๊บปั๊บจับปลาดูปั๊บปุ๊บปักปั๊บ
เฮ้ยจักก็จะเก๋าอะไรเนี่ยเก๋าอยู่นั่นแหละ
พอพอพอครอบครัวเราสนุกมามากพอแล้ว
อ่า
เนี่ยแล้วนางเอื้อยไปไหนเนี่ยฮะ
เออพ่อ อย่าบอกความลับกับมันนะว่าเราฆ่าแม่มันอ่ะนางคณิต นางคณิตถา
ถ
อีคณิตถู
อย่าบอกมันนะ
เขารู้หมด
เฮ้ยพ่อไม่บอกหรอกพ่อนี่เก็บความลับได้สุดยอดใครบอกอะไรพ่อนี่พ่อเก็บได้หมดเลยนะ
เก็บไปเล่าเขาต่อ
สุดยอดอ่ะพ่อต้องงี้ไหม
ต้องอย่างนี้ไหมโอ้ยอีอีนวลสูงใหญ่ ต้องเออมันต้องอย่างนี้ไหม นี่คือเอกลักษณ์ของเราครับ
อ๋อนางเอื้อยนางเอื้อย
ตอนนี้คนต่างชาติเริ่มสงสัยต้องอย่างนี้ไหม
อ๋อเนี่ยแกลอกท่อหรือยังเนี่ย
ลอกแล้วทุกพ่อ
มุงหลังคาบ้านหรือยัง
มุงแล้ว
จิตลองทำไม
ผูกเสาเข็มหรือยัง
มุงแล้ว
อามุงเสาเข็ม อายกับมุงมัดเลยที่นี่
หนูว่าหนูจะผสมปูนแล้วก็ปอกก่อกำแพงบ้านเช่าบ้านใหม่หมดเลยจ้ะพ่อ
หัวจุกเป็นตะดึงง่ายตัวอีนี่ ตบ ตบ ไอ้ตบเลยตบ ตบไอ้ตบ
พ่อจ๋าแล้วแม่ไอเอื้อยไปไหนละจ๋า
อะไรอะไรไม่ได้ข้ามฉันไม่ได้ข้ามมันถามอะไรอะแม่ฉันเนี่ยฉันไม่รู้แม่ฉันไปไหนไม่รู้
โอ้ก็รู้หมดเลยที่นี่ นู่นตำรวจอยู่ดูอยู่ข้างนอกพร้อม
ไหนพ่อเป็นคนเก็บความลับเก่งไง นี่นี่ถ้าหนูอยู่สวีทเนี่ยหนูจับพิรุธพ่อเลยเนี่ย
โอ้อยู่สวีทอุ้ยปลั๊กไฟ
เดี๋ยว อะไรวะอ่านมาเลยวะ